เปิดชีวิตใหม่ อดีตพระเอกเจ็ดสี เผยเส้นทางหลังมรสุมรุมเร้า หลังเจอมรสุมชีวิตจากกระแสข่าวถูกลอตเตอรี่ทิพย์ เป็นเหตุให้พระเอกบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ถูกยกเลิกสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด ทำเอาชีวิตถึงกับเซไปช่วงหนึ่ง ล่าสุดบิ๊กเอ็มอัปเดตเรื่องงานให้ได้ทราบว่ากำลังจะมีเส้นทางใหม่ สานฝันการเป็นศิลปินกับมีซิงเกิลแรกในชีวิต โดยบิ๊กเอ็มโพสต์เรื่องราวของตัวเองผ่านโซเชียลระบุว่า อีกหนึ่งเส้นทางใหม่ อีกหนึ่งความฝันกับการได้เป็นศิลปิน วันนี้ผมมาอัดซิงเกิลเพลงใหม่ กำลังจะมีเพลงของตัวเองแล้วนะครับ ตื่นเต้นมาก เป็นแนวที่ทุกคนไม่เคยฟังผมร้อง รับรองว้าวแน่นอนครับ เปิดตัวซิงเกิลครั้งแรกที่สบายดีเฟส แคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ ที่ผมจะไปขึ้นแสดงในวันคืนวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ ส่วนในไทยได้ฟังกันเต็มๆแน่นอน สำหรับแฟนๆที่คิดถึงผลงานละครตอนนี้มีแล้วนะครับ รอเปิดตัวทั้งสองเรื่องเร็วๆนี้อดใจรอนิดนึงนะครับ